สวัสดีครับอาจารย์ พี่น้องเอฟซีอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้พาเจ้าซุปเปอร์เล็กครับออกมา ใส่ไว้ต้นกุงนี่ครับ ก็บ่ไกลบ้านครับ ประมาณจักโลนี่ล่ะ บ่ได้ออกโดนนะครับ มีภารกิจ สภาพอากาศมืดครึ้มครับ ลม เพราะว่ากรมอุตุแจ้งกับว่าวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นี่ พายุฤดูร้อนเข้าครับ มืดครับเดี๋ยวนี้ เอา นี่ ใส่เพิ่นไว้เทิงนี่ เพิ่นก็ทำงานของเพิ่นแหละครับ ขึ้นเวทีครับ กับเจ้าซุปเปอร์เล็กเนาะ หาลุ้นนำกันครับผม สิมีนกมาบ่ ต่อยากครับอาจารย์ช่วงนี้ ทุ่งนา ผมก็สิไปพุ้นละ ไปลี้อยู่พุ้นน่ะ ทางพุ้น ครับพี่น้อง 30 นาทีแล้วครับ จะใส่ไว้ต้นกุงต้นนี้ครับ บ่ทันมีนกป่าขันจักโตครับอาจารย์ <coughs> มีแต่เสียงเจ้าซุปเปอร์เล็กขันผู้เดียววอนวอนอยู่ครับ โอ้ย มืดมืดครึมครึม ปรับแสงซอยเอาครับ ใส่ไว้ต้นกุงต้นนี้ครับ ตั้งกล้องลองเบิ่งหาที่มีนกมาครับ ยังบ่ทันมีหยังอยู่ <laughs> เอา มืดมืดครึมครึมครับ ลมลม เห็นแต่ค้อนไปเนี่ยตั้งกอดจอดอยู่นั่นแหละครับ นกป่ายังบ่ทันได้มีเสียงตอบโต้จักโตอยู่ครับ สิได้เมือซื่อๆล่ะ เหลียวเบิ่งครับผม พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังครับ สภาพอากาศมืดครึ้มหนาวครับ คือฝนสิตกนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ สิพาเมือครับ บาดนี้ครับ เนี่ย ในต้นกุงนี่ บ่มีนกมาหลาย เพิ่นก็เซาขันแล้วครับ เอา ต่อยากแน่เนาะช่วงนี้ บรรยากาศอยู่นำบ้านนี่ก็มืดครึ้มครับ สิพาเพิ่นเมือครับ ตอนเอาลงก็คือสิบ่ได้ <laughs> ถ่ายเบิ่งดอกครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มื้อนี้ออกมาชั่วโมงกว่าๆครับ บ่มีหยังเนาะ นะครับ มีโอกาสก็สิมาคือเก่านะครับ พ้อกันตอนออกอีกพุ้นละนะครับ กำลังใจกะขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่ให้โดยดีมาตลอดครับ สวัสดีครับ